สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่กันที่ AVANI+ นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ภายในรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมของ AVANI+ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับฝ้ายนะครับ
สระเด็ก
นี่ อันนี้อยู่ในโซนของสระว่ายน้ำนะครับผม อันนี้เป็นสระเด็ก ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เป็นสระผู้ใหญ่ นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้เป็นที่รับรองแขกนะครับ
น้ำมะนาวไหม
เป็นที่รับรองแขกครับสามารถสั่งน้ำได้ นะครับ
น้ำมะนาวไหม
ไปดิไปสั่งเลย
อยากกินมะนาวอ่ะ
ไปสั่งน้ำมะนาวเหรอ นี่ครับและนี่คือบรรยากาศ อันนี้เป็นสระผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็คนเยอะเลยนะครับน้ำน่าเล่นมากนะครับ ไปดูกฎระเบียบนะครับการใช้สระว่ายน้ำกันนะครับ ที่นี่ห้ามดำน้ำนะครับแล้วก็ จะต้องห้ามเด็กอายุต่ำกว่า10 ขวบลงเล่นน้ำโดยลำพังนะครับต้องมีผู้ปกครองลงเล่นด้วยนะครับ สังเกตนะว่าที่นี่นะครับรีสอร์ทจะมีหลายโซนนะครับโซนที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ย ก็เป็นโซนเกี่ยวกับ มีชั้น 1 2 3นะครับชั้น1เนี่ยก็จะอยู่ติดกับ สระว่ายน้ำเลยนะครับ มีที่พัก ให้นั่งเล่นนะครับ หลายโซนหลายพื้นที่มากนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้นะครับ และนี่คือเป็นโซน ของห้องพักนะครับที่ติดอยู่กับริมสระน้ำเลยนะครับเป็นสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นโซนพื้นที่สระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับ สระว่ายน้ำของที่นี่นะครับจะมี2โซนนะครับมีโซนที่ให้ถ่ายดูเมื่อกี้โซนหนึ่งนะครับแล้วก็โซนตรงนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะครับผมนะ โซนเมื่อกี้ก็จะมีน้องๆเด็กๆนั่งเล่นกัน นะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับว่าจะเลือกเล่นในโซนไหนนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของ คาเฟ่เล็กๆนะครับ ของทางรีสอร์ทนะครับ สั่งน้ำอะไรไปครับ
มะนาวปั่น
นี่สั่งน้ำมะนาวปั่นอันนี้ฝ้ายนะครับ
สดชื่น
ผู้ร่วมทริปของเรา โอเคเดี๋ยวรอได้น้ำแล้วเดี๋ยว ไปดูกันต่อนะว่า ในพื้นที่ของ รีสอร์ทเขาเนี่ยมีอะไร ที่น่าสนใจหรือว่าน่าดูอีกนะครับ โอเคได้น้ำมะนาวปั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับป่ะก็เดี๋ยว เดินดูกันต่อภายในรีสอร์ท โอเคครับเดี๋ยวเรามาเดินดูกันต่อนะครับภายในรีสอร์ทนะครับ บรรยากาศตอนเย็นลมนี่เย็นมากนะครับ นี่ นะครับ
แล้วตรงนั้นเลย
ไม่เอาไม่กิน เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศตรงหาด ด้านหลังก่อนนะครับ ที่เรามาพักวันนี้นะครับก็เป็นราคาที่ เป็นราคาเข้าร่วมโครงการนะครับ เราเที่ยวด้วยกันนะครับก็จะถูกเป็นพิเศษหน่อยนะครับแต่ถ้าราคาเต็มห้องที่เราจองมานะครับก็จะอยู่ ในราคาประมาณ 4,000 นะครับรวมอาหารเช้านะครับ 2,000 นะครับตกท่านละ 2,000 บาทนะครับผม
เดินลูกเดิน ฝั่งนี้ก็ ดี
ไปครับนี่คือทางเดินนะครับที่เราจะไป ชายหาดกันนะครับโรงแรมแห่งนี้นะครับข้อดีเลยก็คือมีหาดส่วนตัวนะครับสามารถเดินไปเล่นได้นะครับ และฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับก็จะเป็นอีกสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งนะครับสรุปรวมแล้วที่นี่นะครับผมจะมีสระทั้งหมดนะครับ3ที่ด้วยกันเลยนะครับผม อันนี้เป็น ดอกไม้ริมทางนะครับผม ก็จะมีรถกอล์ฟบริการด้วยนะครับก็สามารถเรียกได้นะครับรถกอล์ฟบริการ ทางซ้ายมือนะครับ ไปบึง นะครับ และนี่คือทางเดิน ไปบลีชของเรานะครับ ที่นี่เขาจัดซุ้มสวยนะครับ
อืม โอ้จังหวะ
ดูนะสามารถเดิน ยาวๆได้เลยนะครับ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีสามารถเดินชมบรรยากาศในรีสอร์ทได้เลย ไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยนะครับอยู่แต่ในรีสอร์ทก็ สามารถเที่ยวและอยู่ในนี้ได้ครบวงจรเลยนะครับผม อาหารเย็นก็มีนะครับที่นี่
ริงแรงรัก
โอเคครับก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผมสุดทางนะครับ ก็จะเจอ เป็นจุด ที่เราจะมา เดินเล่นชายหาดกันแล้วนะครับ ขอแนะนำนะครับที่นี่มีเป็นที่พักเป็น private ด้วยนะครับผมก็มีพูลวิลล่าในตัวนะครับ สามารถจองเข้ามาได้แต่ราคาก็สูงหน่อยนะครับแต่ว่าเป็น private มากกว่านะฮะ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะครับ สามารถทานอาหารเย็นได้ที่นี่นะครับแต่ว่าเย็นนี้นะครับเรา มีแผนว่าจะไป หาอาหารกินที่ตลาด โต้รุ่ง หรือว่าถนนคนเดินที่หัวหินนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะ
เดี๋ยวเรามานั่งกินเบียร์ที่นี่
ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งกินเบียร์ที่นี่นะ ช่วงดึกๆมืดๆกว่านี้หน่อยนะครับ
นั่งริมเลย คนจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้ว่าคนเยอะอ่ะ เราจะไม่ได้นั่ง
ก็น่าจะเยอะละ มองไกลๆตรงนู้นนะครับก็จะเป็นเหมือนบาร์นะครับเล็กๆนะครับอยู่ในโซนนี้นะครับ
เราจะมานั่งบาร์
ก็สามารถ เดินมาสั่งน้ำนะครับแล้วก็ทานกันได้เลยนะครับ
จะมานั่งบาร์ แต่ไม่รู้คนเยอะกัน
เอาวันนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมชายหาดครับ โอ้ บรรยากาศริมชายหาดที่นี่นะครับดูคึกคืนมากนะครับในช่วงเย็นนะครับ ถ้าเสียงลมดังก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มาอยู่หน้าริมชายหาดแล้วรู้สึกว่าลมจะ พัดแรงมากนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ รีสอร์ทเดียวหรือที่พักเดียวนะครับ แถวๆนี้ก็จะมีหลายๆรีสอร์ทเลยนะครับอยู่ติดๆกันเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นชายหาด private ส่วนตัวแบบนี้นะครับผม ก็สามารถ นำผ้าหรือว่า เสื่อนะครับมานั่งได้นะครับ ไปครับ ตอนนี้เราเดินลงมาเหยียบนะครับ หาดทรายละเอียดมากนะครับ บรรยากาศดีสุดๆนะครับคนเยอะสุดๆเมื่อตอนช่วงบ่ายผมมา อากาศยังไม่ อากาศร้อนกว่านี้นะครับร้อนกว่านี้แล้วก็ ลมก็พัด เป็นลมร้อนนะครับที่มากับคลื่นทะเลนะ ไปเดินไปนู้น ระวังเหยียบนะ น้ำมะนาวเป็นไงบ้าง
ดี สดชื่นดี แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดขนาดนั้น
ก็ถือว่ากินได้ โอเค โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็พามาเดินชมบรรยากาศภายใน รีสอร์ท AVANI ของเรานะครับ AVANI+ นะครับ ที่นี่ถือว่าครบวงจรนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ อาหารการกินที่พัก มีสระว่ายน้ำนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ